สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ผมเดินมาจากสถานีรถไฟดอนเมืองนี่เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปนั่งรถไฟฟ้าสายสีแดงไปต่อกับ
ตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคม 2565 นี้รถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงเปิดให้ทดลองนำรถจักรยานแบบพับขึ้นได้เข้าระบบรถไฟฟ้า
รถไฟสายสีน้ำเงินนะฮะเพื่อจะไป ลงที่สถานีสนามชัยวัด พระแก้วนะครับ เดี๋ยวดูขั้นตอนนะฮะเพื่อนๆ
เฉพาะช่วงเวลาที่
ผมจะไปซื้อตั๋วก่อนตอนนี้อยู่ในช่วงโปรโมชั่นตั๋วราคา 20 บาทนะเดี๋ยวผมจะซื้อตั๋วที่เครื่องจำหน่ายตั๋วอัตโนมัติ นี่ฮะ20 บาท ผมเลือกลงกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ เรียบร้อยนะซื้อตั๋ว จะเดินเข้าไปในสถานีกัน เอาตั๋วนะฮะแตะไว้ที่ตรงเซ็นเซอร์ด้านหน้าแล้วประตูก็จะเปิดออกมาเราเดินเข้ามานะครับเดี๋ยวพอขาออกเราก็จะเอาตั๋วใบตั๋วนี้นะฮะแท็บตั๋วเหรียญแม่เหล็กตรงนี้ฮะหยอดเข้าไปในเครื่อง และเครื่องก็จะเอาตั๋วนั้นเอาตั๋วนี้คืนกลับไป ตอนนี้เดินขึ้นมาบนชานชาลาละมีบันไดเลื่อนให้ขึ้นแบบนี้สบายๆฮะ เดินขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งตรงนี้เป็น รถไฟทางไกล เชื่อมต่อกับรถไฟทางไกลนะ ผมเลือกขึ้นไปที่รถไฟชานเมือง ไปทางบางซื่อนะครับ ใช้เส้นทางเลข3เลข4เนี่ยครับเพื่อนๆสถานีตรงนี้นะจะเชื่อมต่อ เส้นทางการเดินทางทุกช่องทางนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินนะฮะที่อยู่ด้านหน้า แล้วก็ทางรถยนต์รถไฟไฟฟ้าเพื่อที่จะขนส่งผู้โดยสารเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆนะครับสะดวกสบายมากครับ ตอนนี้ก็รอรถไฟมา คงไม่นานนะรอแป๊บเดียว
ทางใจของชาว The train to Bang Sue Grand Station is arriving at platform 3. Please stand clear of the platform edge.
หลักสี่ Station. ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย Doors will open on the left-hand side of the train. The next station is กรุงเทพอภิวัฒน์ Central Terminal Station. Terminal Station. Thank you for using our services. Passengers can interchange to the West Line. ประตูจะเปิดทางด้านขวา Doors will open on the right-hand side of the train.
ถึงเรียบร้อยนะฮะสถานีกลางบางซื่อใช้เวลาประมาณ 16 นาที ภายในรถไฟแอร์เย็นสบายนะผมอยากให้มีแบบนี้นะเชื่อมต่อระหว่างเมืองนะระหว่างรถไฟทางไกลระหว่างเมืองเนี่ยฮะที่ได้นั่งแล้วสะดวกสบายแบบนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปเชื่อมต่อนะฮะที่จะไปต่อรถไฟสายสีน้ำเงิน เพื่อจะเดินทางไปยังใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครนะฮะ ไปสายสีน้ำเงินเลี้ยวขวาแล้วก็เดินตรงไปด้านหน้าเพื่อไปเชื่อมต่อสายสีน้ำเงิน ตรงนี้นะครับ นี่ขาออกเราต้องคืนเหรียญแล้วนะ ตรงจุดนี้เราก็จะเลือกที่จะเดินทางโดยรถยนต์นะฮะด้านนอกนะเดินออกไปเชื่อมต่อกับรถยนต์ประจำทางด้านนอกแล้วก็รถไฟนะฮะ รถไฟระหว่างเมืองนะทางรถไฟทางไกลระหว่างเมืองก็ได้ แล้วก็ส่วนรถไฟสายสีน้ำเงินเนี่ยจะลงไปอยู่ใต้ดินแล้วนะครับ เดี๋ยวผมต้องเดินลงไปใต้ดิน คิดว่าน่าจะประมาณสัก ลงไปอีกประมาณสัก 20-30 เมตรนะฮะ เดี๋ยวลองดูนะฮะ ไปสายสีน้ำเงินก็ จะไปทางซ้ายทางขวาก็ได้นะ อันนี้ผมก็จะมาทางด้านนี้ส่วนทางซ้ายนี้ก็สามารถที่จะไปสถานีรถไฟทางไกลนะ ตอนนี้ก็อยู่ใต้ดิน แล้วก็ ผมคิดว่าเดี๋ยวจะลงไปอีกชั้นหนึ่งนะหลังจากจุดซื้อตั๋วเนี่ยแล้วก็จะลงไปใต้ดินอีกชั้นหนึ่ง ภายในโถงทางเดินก็จะเปิดแอร์เย็นเดินสบายอยู่นะฮะไม่ร้อนนะ มีจุดจำหน่ายตั๋วอัตโนมัติ ผมต้องเดินเข้าไปซื้อตั๋วด้านในนะครับ ด้านนี้มีเครื่องจำหน่ายตั๋วอัตโนมัติหรือถ้าท่านไม่สะดวกก็อาจจะซื้อตั๋วกับที่ เคาน์เตอร์จำหน่ายตั๋วด้านหน้านี้ครับจุดจำหน่ายตั๋วอัตโนมัตินะครับสายสีน้ำเงินผมจะเดินทางจุดหมายปลายทางไปที่สนามชัยถ้ามาด้านนี้นะฮะก็จะต้อง ผ่านสถานีประมาณ20สถานีด้วยกันนะฮะแต่ว่าผมจะเลือกมาเส้นทางนี้แต่ว่าจะต้องมา เดินเปลี่ยนขบวนรถที่สถานีท่าพระนะฮะเพื่อที่จะ ไปยังสนามชัยอีก2สถานีเท่านั้นนะผมจะมาทางนี้จะใกล้กว่านะครับเดี๋ยวลองซื้อตั๋วดูครับเพื่อนๆ
Attention please. We request the cooperation of all passengers. Do not leave your belongings unattended.
45 บาทนะครับ
Please notify any MRT staff immediately if you see any unattended objects found in the station or on trains.
เดี๋ยวผมจะใส่ แบงค์ร้อย
Thank you.
ตั๋วจะออกมาแล้วก็เงินทอนเป็นเหรียญทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะได้ตั๋วแล้วก็เงินทอนมาอย่างนี้ครับ45 บาท ตรงนี้เขาบอกว่าใช้บัตรวีซ่าแตะเขาเลยไม่ต้องใช้ตั๋วนะ น่าลองนะครับสะดวกดี ให้เลือกนะฮะว่าจะไปทางฝั่งจตุจักรหรือว่าทางฝั่งเตาปูนนะ อย่างที่บอกนะผมจะเลือกไปทางเตาปูนนะเลี้ยวซ้ายนะครับ ไปเตาปูน บางอ้อสิรินธร ชานชาลาที่2ครับ ไปทางท่าพระ ก็ต้องเดินลงมาใต้ดินอีก อีกชั้นหนึ่งครับ ลงมาอีกชั้นหนึ่งครับใต้ดิน ตรงนี้ก็จะทุ่นไปประมาณสัก 7-8 สถานีนะ ก็จะ เดี๋ยวดูนะว่าใช้เวลาเท่าไหร่ ผมเดินลงมาแล้ว สู่ชานชาลาด้านล่างแล้ว
กรุณาอย่ายืนกีดขวางบริเวณประตู ขอบคุณค่ะ Doors closing. Please stand back from the doors. Thank you. บางอ้อ Train doors open on the left. สถานีท่าพระ สถานีปลายทาง ประตูรถจะเปิดทางด้านขวา ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสถานีหลักสองที่ชานชาลาหมายเลข 1 หรือหัวลำโพงที่ชานชาลาหมายเลข 2 ขอขอบคุณทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟฟ้า MRT Next station ท่าพระ This is the end of the line. Train doors open on the right. Passengers can connect to Lak Song Station at platform 1 or Hua Lamphong Station at platform 2. Thank you for choosing the MRT. สถานีท่าพระ ท่าพระ Station. Please mind the gap between train and platform.
เดินลงมาจากสถานีท่าพระ แล้วผมต้องมาเชื่อมต่อเพื่อจะไป สนามชัย ชานชาลาที่ 2 สนามชัยวัดมังกรสีลมนะเปลี่ยนเส้นทางขบวนรถไฟนะครับแล้วจะมาเชื่อมโยงคอนเน็กอยู่ตรงจุดนี้นะครับ ตอนนี้ใช้เวลาประมาณ 25 นาทีมาแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวไปต่อฮะใกล้จะถึงแล้ว เพื่อนๆสังเกตดูบนป้ายด้านบนนะฮะชานชาลาที่ 2 นี่ก็รอขบวนรถไฟที่จะเดินทางต่อนะฮะตรงจุดนี้เชื่อมโยงได้เลยไม่ต้องซื้อตั๋วใหม่ นะครับใช้ตั๋วเดิมนี่แหละฮะเดินทางได้ถึงจุดหมายปลายทางเลย จากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วเนี่ยก็จะขึ้นมาวิ่งบนดินในช่วงสถานีเตาปูนขึ้นมาตลอดสายเลยนะครับเส้นทางนี้ผู้โดยสารหนาแน่นน่าจะได้ยืนไปแล้วครับ มาแล้วครับ ลุยครับ
สถานีต่อไป สถานีสนามชัย โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ สนามชัย Station. Please mind the gap between train and platform.
เรียบร้อยครับผมถึงสนามชัยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พอเดินทางมาถึงสถานีสนามชัยเรียบร้อยก็จะเดินขึ้นมา อีกหนึ่งชั้นนะฮะด้านบนเพื่อจะเดินออกไปสู่ทางออกตรงนี้ก็สามารถที่จะเลือกที่จะไปสถานีตำรวจนครบาลพระราชวังปากคลองตลาดท่าเรือราชินีนะฮะไปทางด้านซ้ายนี้แล้วส่วนด้านขวาก็จะไปมิวเซียมสยามแล้วก็ไปโผล่ที่โรงเรียนวัดราชบพิตรพระบรมมหาราชวังศาลหลักเมืองกรุงเทพแล้วก็วัดโพสามารถที่จะเดินออกมาทางด้านขวานี้ได้นะครับ บรรยากาศสถานีที่นี่ก็จะมีทั้งประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณท้องถิ่นแถวนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นคนแขกคนจีนคนไทยฝรั่งใช้ภาษาไทยนะฮะหลากหลายอยู่ในการเดินทางขึ้นบนรถไฟแล้วก็มีนักท่องเที่ยวนะฮะไม่ว่าจะชาวต่างชาติหรือชาวเอเชียด้วยกันนะครับตอนนี้เรากำลังจะเดินสู่ประตูทางออกนะฮะเดี๋ยวเราต้องคืน
Behind the yellow line.
ตั๋วนะฮะเหรียญอันนี้
Grab the ticket.
ให้กับเครื่องในช่องทางออก เราใช้เวลาเดินทางประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งครับก็สะดวกสบายนะครับ
Please stand behind the yellow line before tap the card or grab the ticket. Thank you.
โอเคครับเดี๋ยว เส้นทางการเดินทางรถไฟฟ้านะสีแดงสีน้ำเงินก็ดีเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมก็คงจะไปทำธุระต่อนะครับ ผมจะเดินออกทางมิวเซียมสยามนะตรงนี้จะมี จุดแสดงพิพิธภัณฑ์นะอยู่บนสถานีสนามชัยนะเป็นสถานีที่สวยงามนะครับ ก็เป็นสถานีที่สวยงามอีกสถานีหนึ่ง ภายในนี่ตกแต่งแล้วก็ แสดงจุดแสดงนิทรรศการอยู่ด้านในภายในนะครับแล้วก็มีนักท่องเที่ยวนะที่จะมาชม สถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ด้านบนสถานีนี้นะครับผม เรียบร้อยครับถึงเรียบร้อยด้านหลังผมมิวเซียมสยามนะโผล่ขึ้นมาบนด้านบนถนนด้านบนแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ ไม่ไหวนะด้านบนแดดร้อนมากเลย
มันก็แยกบ้านแล้วก็แบ่งใส่บ้าน
สี่ถุงทั้งหมดให้หนูแยกยังไง
สองถุงหนึ่งแล้วก็หนึ่งอ๋อหนึ่งหนึ่งใช่ไหมคะเออไม่อยาก เอาไข่สามส่งไปเป็นเท่าไหร่คะ
เดี๋ยวผมคงขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไปทำธุระต่อก็ประมาณนี้นะครับการเดินทางใช้เส้นทางรถไฟฟ้านะครับสะดวกสบายนะครับง่ายๆแบบนี้เพื่อนๆเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะเดินทางสัญจรไปมา ในกรุงเทพมหานคร